สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งอากาศวันนี้รู้สึกว่าจะ อบอวลเพราะว่าพยากรณ์บอกว่าจะมีพายุเข้าฝนตกสักสองวัน วันนี้ก็อากาศอุ่นๆท่านผู้ชมคงจะ เอ่อไม่ร้อนมากสบายดีนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมีอาหารตามปกติอะค่ะ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ลองไปชมดูนะคะ จะเป็นสับปะรดผัดหมูนะคะ เอาแบบผัดแบบให้มัน ยุ่ยๆหน่อย จะได้ทานสบายๆ ไปเจอวัตถุดิบกันนะคะ ไปค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบนะคะ เรามาดูนี่ก่อนเลยค่ะ ต้นหอมที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ เป็นหอมหัวเล็กนะคะ โห ได้เยอะเลยค่ะ เราซึ่งเราสามารถที่ไม่ต้องซื้อต้นหอมใช้ได้สักประมาณเป็นอาทิตย์อะค่ะ และตัวนี้ที่ปลูกไว้วันนั้นก็คือตัด แล้วเขาก็งอกใหม่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่เรา ทำใหม่มาได้ประมาณอาทิตย์ อันนี้ค่ะ ก็จะมี พวกที่ เราเอากิ่งมาปัก แล้วมันก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโอเคอยู่นะคะ ลองลองทำดูนะคะ ก็ ประหยัดและปลอดภัยค่ะ ไปลงไปดูวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบนะคะ จะมีสับปะรด พริกชี้ฟ้า กระเทียม มะเขือเทศ หมู น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ ซอสเห็ดหอมนะคะ นี่ค่ะ ซึ่ง เราไม่มี เอ่อ เครื่องปรุงเยอะแยะ มีแค่นี้เองนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เรา เอากระทะตั้ง ตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ น้ำมัน น้ำมัน สักเล็กน้อยนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งวันนี้เราฉลองกระทะใหม่ กระทะเก่าก็เหมือนกับว่าเทฟลอนอะไรพวกเนี้ยจะลอกออกหมดก็กลัวจะอันตรายนะคะ แล้วก็กัน กันไม่ให้มันถลอกอีกเราก็เลย แบบพยายามจะใช้ ตะหลิวไม้ค่ะ กลัวว่าพอไอไอตัวนั้นลอกออกมาแล้วก็พอเราทำไปทำไปลอกนิดๆก็เข้าไปในร่างกายเรา แล้วเราก็จะ เป็นอันตรายก็เลย เอากระทะอันใหม่ดีกว่า แล้วพยายามจะไม่ให้ลอกอะค่ะ พยายามขูดเบาๆ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ กระเทียมลงไป กระทะร้อนแล้ว ตอนนี้เราก็ ใส่หมูลงไปค่ะ ก็ใส่น้ำสักนิดนึงนะคะ นะคะ ใส่น้ำนิดนึง ตอนนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ สักนิดนึงค่ะ สักช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซอสเห็ดหอมค่ะ สัก ช้อนโต๊ะค่ะ คือรสชาติเราเปลี่ยนกันได้นะคะถ้าสมมติว่าใครจะชอบรสชาติจัดขึ้นเราก็เพิ่มปริมาณของจำนวนเครื่องปรุงนะคะ แต่ที่เราทำนี่ก็ คิดว่าจัดพอสมควรค่ะ แล้วอันนี้เราก็เติมน้ำลงไปสักอีกนิดหนึ่งเพราะว่า พอเราผัดไปก็จะแห้งนะคะ ตอนนี้เราเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่า เราพอใจหรือยังกับรสนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้หวานเราก็ หวานกว่านี้เราก็ ใส่ลงไปอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ ใส่ ซีอิ๊วดำอีกนิดนึงนะคะ ให้ดูแล้วสีสันสวยกว่านี้หน่อยนึง น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ เอ้ยน้ำตาลปี๊บพูดผิด <laughs> ขอประทานอภัยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ใส่สับปะรดลงไปได้เลยนะคะแต่สับปะรดนี่ก็ค่อนข้างจะเปรี้ยวนิดๆรสชาติจะกลมกล่อมอยู่ค่ะ ถ้าสมมุติใส่ลงไปเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็ม อันนี้ก็เหมือนกับสับปะรดซีอิ๊วหมูนะคะ เพราะว่าเป็นซีอิ๊วดำนะคะ ถ้าเราจะใส่ปรุงให้เข้มข้นเราก็ใส่ซอสภูเขาเพิ่มไปนิดนึงก็ได้นะคะ นี่เราก็เคี่ยวสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็เดือดพอสมควรแล้ว เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ มะเขือเทศ รสชาติเราก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ หมูแล้วก็สับปะรดเข้าที่แล้วนะคะ ซึ่งกลมกล่อม ทานรับประทานกันแบบอร่อยได้แล้ว แล้วก็เด็กๆก็ชอบนะคะ เพราะว่าไม่มีรสเผ็ดค่ะ ส่วนพริกเราก็จะเอาโรยด้านหน้านะคะ เดือดนะคะ ตอนนี้ก็เดือดพอสมควรแล้วนะคะ เราก็จะตัก ปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ งวดงวดน่าทานมากเลยค่ะ รสชาติตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ วางพริกค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูแค่พอน่าทานแค่นั้นเองค่ะ เราก็ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสับปะรดหมูซีอิ๊วนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย ทานกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบด้วยค่ะ รสชาติจะ รู้สึกว่าจะออกหวานนิดๆ กลมกล่อมด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ